สวัสดีค่ะ เหนือสอนตัดคลิปนะคะ เหนือจะมารีวิวไมโครโฟนไมค์ BOYA นะคะ BY-M1 นะคะ ราคาไม่เกิน300 บาทค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะที่เราได้มาก็มีกล่องเนาะ พอเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะเจอกับถุงนะคะ มีโลโก้มาให้ด้วยว่าเป็น BOYA เนาะ ซึ่งถ้าเหนือจะให้ น้ำหนักของมันเนี่ยนะให้ประมาณ0กรัมหรือ1กรัม เพราะว่ามันเบามากเลยเนี่ย เบามากเลย เบามากเลยนะคะ ก็ เข้ามาในกล่องนะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ นี่คือตั้งโชว์เฉยๆเนาะ มีคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็หน้ากล่องก็จะเป็นนี้เลย หน้ากล่องเนี่ยคือเหนือชอบมากๆเลยนะ เป็นเขียนมาให้หมดแล้วก็มีรูปแบบมาให้เรียบร้อยนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีนี่ค่ะใบรับประกันเนาะเห็นไหมเอ่ย ต่อจากใบรับประกันนะคะ คือหัวเนี้ยเหนือไม่รู้ว่ามันเป็นหัวอะไร หัวเสียบกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้นะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ นี่หัวแบบนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม คล้ายๆหัวเสียบกล้องนั่นแหละ น่าจะใช่เนาะเหนือเดาเอานะคะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป test เสียงนะคะ ก่อนจะ test เสียงเนี่ยจะให้ดูว่าเจ้าตัวไมค์เนี่ยมันยาวขนาดไหนเนาะ ซึ่งเหนือระบุให้เลยว่ายาว 6 เมตรนะคะ โอเค ไปดูกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นไมค์เนาะ นี่ เจ้าตัวไมค์พร้อมกับถุงเลยอยู่ด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวไมค์นะคะ อันนี้เขาให้หัวมาเรียบร้อยเนาะ นะคะ เขาให้หัวนี้มาเรียบร้อยก็คือที่ใส่กันลมนะคะ แล้วก็เขาให้ตัวหนีบนี่เห็นไหมตัวหนีบมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งนะคะสายเนี่ยยาวทั้งหมด 6 เมตรนะคะ ยาวทั้งหมด 6 เมตรเลยนะแล้ว
ก็มีที่ใส่ถ่านตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ก็เปิดออกมา ซึ่งเหนือใส่ถ่านแล้ว มันจะมีถ่านแบบนี้มาให้ค่ะ มันจะมีบวกกับลบ เราต้องใส่ให้ถูกด้วยนะคะ ถ้าใส่เสร็จแล้วก็ใส่เก็บได้เลย
พอใส่เก็บแล้วนะคะ ทุกคนมาดูตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือคาเมล่าเนาะเห็นไหมเอ่ย
อันนี้คือคาเมล่าเนาะ นี่ถ้ากดขึ้นก็จะเป็นคาเมล่าถ้ากดลงก็จะเป็น off นะคะ แบบนี้ แล้วก็มีสายตรงนี้มาให้อีกด้วยก็คือสายของไมค์นะคะ นี่สายของไมค์แบบนี้ แล้วก็มีสายของเจ้าตัวนี้ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการ test เสียงเลยดีกว่า ไป
กลับมาแล้วนะคะทุกคน อันนี้ช่วงตอนนี้นะคะเดี๋ยวก็จะทำการ test เสียงฮัลโหลได้ยินไหมคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ 1 2 3 4 test test นี่ก็คือการ test เสียงจาก ไมค์ BOYA-BY-M1 นะคะ ก็ อันที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นเสียงจากไมค์ BOYA-BY-M1 แต่คือระหว่างอก อยู่ระหว่างอก อยู่ระหว่างปกเสื้อเนี่ยแหละค่ะ เนาะ แต่อันนี้คือติดปากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเสียง ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแล้วแต่นะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าเสียงดีขนาดไหน เหนือบอกว่าคุ้มมากเลย เหนือบอกให้ตรงนี้นะคะ ว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคา200 บาทเนาะ ก็ไม่เกิน300 บาทแน่นอนนะคะ สั่งจาก Lazada นะคะ เหนือไม่มีสปอนเซอร์นะ เหนือไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองใช้เองนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ กดติดตามช่องเหนือสอนตัดคลิปไว้ได้เลยนะคะ ทั้งใน YouTube Facebook ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย